เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์เลย พระวัดระฆังอ่ะ เห็นไหมครับ พอเข้ามาจากบล็อกเดียวกันบล็อกตัดตัวเดียวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ บล็อกตัดสำเร็จเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นบล็อกตัดสำเร็จนะครับ เป็นบล็อกตัดในตลับนะครับ ตัดในตัวนะ มีตลับกดนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเป็นบล็อกสำเร็จ เพราะว่าขนาดของพระเนี่ยเขาถูกกำหนดไว้ด้วยเลขศาสตร์นะครับ ผมเคยอธิบายให้ฟังแล้วนะ จะตัดมั่วไม่ได้นะครับทำไมถึงต้องบล็อกต้องเจาะจงว่าเป็นขนาดเท่านี้ ต้องเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีหลักของเลขศาสตร์เข้ามาควบคุมกำหนดขอบไว้นะครับ ให้เกิดเป็นตัวเลขสิริมงคลนะครับ